สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนางงามมาฟาดเองอแมนด้า MUT 2020 ฝากข้อความถึงผู้นำจากกรณีที่กลุ่มราษฎรนัดชุมนุมเดินขบวนไปยังรัฐสภาเกียรติกายเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลทำตามข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยช่วงเย็นกลุ่มผู้ชุมนุมมีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนใช้รถน้ำแรงดันสูงฉีดน้ำผสมสารเคมีใช้แก๊สน้ำตาสลายการชุมนุมรวมถึงมีการปะทะกันกับม็อบกลุ่มคนเสื้อเหลืองด้วยทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายทำให้นางงามอแมนด้าชาลิสาออฟดัม Miss Universe Thailand 2020 ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ว่าประชาชนต้องออกมาเดินบนถนนแสดงว่าสิ่งที่เขาต้องการจะพูดไม่สามารถทำได้ในช่องทางปกติการใช้ความรุนแรงการฉีดน้ำแรงดันสูงการใช้แก๊สน้ำตามันเพียงทำให้เขาเจ็บและเดินช้าลงเท่านั้นแต่ไม่ได้ทำให้ปัญหาที่เขาต้องการพูดต้องการเสนอได้รับการแก้ไขมันถึงเวลาแล้วที่จะหาทางออกที่ปราศจากความรุนแรงไม่ใช่แต่เพียงให้ความรุนแรงหมดไปแต่เพื่อให้ปัญหาได้รับการแก้ไขจริงๆและผู้มีอำนาจในประเทศพึงระลึกเสมอว่าอำนาจที่มีอยู่ในมือนั้นแท้จริงแล้วเป็นของประชาชนทุกคนขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ